มีเสียงเอฟเฟกต์นี่เห็นไหม คือเกมนี้กูเล่นจบไปแล้วเว้ย ใช้เวลา ห้าชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด วินาที มึงรู้ไหมว่าไอ้ห้าชั่วโมงนี้คือแค่เวลาจับเกมกูนะ ถ้าไม่นับเวลาจับเกมมึงรู้เปล่าว่ากูเล่นตอนไหนรู้ป่ะ
นอนไหน
กูโหลดมาตอนมสองอ่ะ แต่กูเล่นเสร็จตอนกูอยู่มสามเทอมสองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไว้ก่อนเลย มา save ใหม่ มันให้สาม save save แรกไปแล้วนะฮะ มา save สองมา เราจะมาเริ่มใหม่กันนะครับ โอ้ย
ในวันที่ฝนตกลงที่หน้าต่าง
ในตอนเช้า อุ้ย ภาพคิดถึงเลยอะ ภาพยังสวยเหมือนเดิมเลย มี
บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆจะมีฉันนึกถึงใคร
เนี่ย กูไม่ตัดออกด้วย
แต่ในใจ
บอกเลย กูลงทางอย่างเงี้ย
ใจยังจะจำด้วยเรื่องราว
ตั้งชื่อแมวให้หน่อย มีสี่ตัวเนี่ย
อาดุยอาลามา
อ่ะ แล้วก็
อับดุลลอฮ์
อัล อ่ะ อีกตัวสุดท้าย
กาลาวิตา
อืม ซูมได้ด้วย นี่น้องเหมียว ไป เราจะลองเดินกันนะครับฝนตก ฝนตก เป็นไง อุ้ย
ปักตะไคร้เลย
ตะไคร้นะครับ วิ่งได้ด้วย กูจำไม่ได้แล้วกระโดดปุ่มอะไรไว้ก่อน ไป <coughs> ไหนเราทำอะไรกับน้องได้บ้างอ่ะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไหน
ตัวตัวดำ
คิดก่อนคิดก่อน
ให้คิดก่อน
อับดุลลอฮ์
อันเหรอ อุ้ย อุ้ย เล่นกันด้วย ดูดี
เชียบอับดุล
อ่า อับดุลตาวาฟมีแสงไฟ
อัน
ต่อไป มึงดูมุมนี้ดิ โคตรสวย
นิกาลาวิตา
โคตรเฟี้ยว
อันนี้กาลาวิตา
อ่า แมวรัก
เอ้ยมีเสียงนี่ไง
เสียงเพลไม่ใช่ เสียงแมวร้อง แต่มันมีเสียงเพลด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นกัน
อันนี้ น้องชีเป็นนักรบหน่อย
ไหน
อืม
<laughs>
ชื่อฮิตนะชื่อน้องฮิตชื่อน้องฮิต
อ่าฮิตฮิตฮิต เพื่อนเพื่อนนอนกันหมดแล้วเราก็ไปนอนด้วยกันดีกว่า
นามสกุลเลอร์
ไว้ก่อนนะครับ อุ้ยนอนกันสี่ตัวเลยนะครับ คัดซีนนะครับ น้องได้เผลอหลับไป กูงงมากเลย เนี่ย น้องน้องเขานอนบน กระดาษลังเก่าใช่ไหม น้องตื่น น้องนอนอยู่บน พุ่มไม้เฉยเลยพุ่ทุ่งหญ้าเฉยเลย
แดงแม่ง
<laughs> แดกแม่ง อุ้ยตื่นแล้ว อุ้ยน้องเพร์ลน้องเพร์ลอุ้ยน่ารัก ไปปลุกเพื่อน กันดุยกระดุย ไปกันต่อ แมปโคตรน่าสำรวจ
อ่าแนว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 
<laughs> Inside the Wall ภูมิใจนำเสนอโดย ต้ากูเอง
อืม
โคตรสวยอ่ะ กูจำได้ว่าล่าสุดที่กูเล่นตอนโน้นอ่ะ มันยังไม่สวยเท่านี้เลย หรือกูเหงาก็ไม่รู้ กูเล่นคนเดียว ไม่หนุก มาแล้ว
อาจจะพอตอนนั้นยังไม่จอยเท่าไหร่
ใช่ อุ๊ย เสียงแมวขู่ มา
แง้งใช่ไหม
อืมเงี้ยว เงี้ยว โอเค
ไอ้อับดุลอับดุลเลาะห์ไปไหน
นี่อับดุลเลาะห์มาแล้ว อับดุลเลาะห์
อ๋อนี่ไงอับดุลเลาะห์
อับดุลเลาะห์จะเดินตามหลังมา ถ้าใน cutscene เมื่อกี้ ถ้าใครไม่สังเกต มันจะอยู่ซ้ายมุมแบบกระจึงนึงอะ อับดุลเลาะห์
จะแอบมาเชีย
ใช่ ไปสำรวจก่อน เล่นกับจอยมันจะหันกล้องลำบากหน่อย มันไม่เหมือนเมาส์ สำรวจ
มีกัญชาแมวไหม
ของคนก็ได้นะ อะไรอ่ะ <laughs> มึงดู มึงดูท้องฟ้าดิ นี่ สวยงามนะครับ
ยิ่งกว่าเกมทิปมันเอ
หมันอดุยเอ้ยอันนี้อับดุลตาวาฟไปอ่าอันนี้อับดุลตาวาฟอันนี้อดุยใช่ไหมอันนี้อดุย
เออใช่
อันนี้อัลลัมมะ ไป เดินทางกันดีกว่า
ชื่อเปลี่ยนได้ตลอดครับ
กด B เพื่อเซเหมียว
บีทูเหมียว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตาตาตาดูตาดูนะมามาคุยกับเพื่อนหน่อยดูนะเนอะ ว้าว
เฮ้ย
เอ้ยกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่ตรงนี้แหละเอาไม่ใช่
กดรัวๆกดรัว
กดรัวๆนะ อันนี้คือกดรัวๆ มาคุยกัน
ๆไม่ไปไหนละ ไม่ต้องไปไหนเลย
นั่นแหละ อุ้ยมันคุยกัน
เหมือนเลี้ยงแมวทำไมครับเหมือนเลี้ยงแมวทำไมครับ
อ่า ใช่ไปแก๊งสี่ชา มีเงี้ยว
ชายสี่มีเกี้ยว
ใช่ไป อืด ชืบต้องเล็งก่อนต้องเล็งก่อนอุ้ยเขาเล่นกัน
อุ้ยเขาเล่นกัน
ไปกันต่อ อุ้ยเหยียบน้ำ ไปอุ้ยวิ่งกันแล้วไปไปไป อุ้ยชึ่ง อุ้ย ขวนต้นไม้ เฮ้ยกดได้ด้วย ซ้ายขวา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  ครับไป เพื่อนรอละ ไว้กินน้ำได้ด้วย กินน้ำไหมตา
โดดลงไปโดดลงไป
โดดลงไป
ไอ้โดดลงไปจะเกิดอะไรขึ้น
โดดไม่ได้มันห้ามโดดถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
โดดแล้ววะ ไม่ open world เลย อาจจะได้
นะ
achievement ก็ได้นะเว้ย
เนี่ยไปไม่ได้บังคับนั่ง
อะโด ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเลย
นั่งชมวิวว้าวไป
ภาพสวยจริงครับ
อันนี้คืออันนี้เลยนะยุค ยุคยุคอ่ายุคตอนพวกเรามสองมมสามอ่ะคือยุคที่ว่า
ยุคครีเทเชียส
ยุคอะไรนะ
ยุคครีเทเชียส
ยุคคีเทเชียสจ้ะ <laughs> มุกกูนะเนี่ย ไอ้นี่ จำได้ไหม อุ้ย
เฮ้ย
งื้อ
ส้ม
งื้อ งื้อ
อ่ะล้อกูล้อกูไอ้สัส ลองมีบ้างแล้วมึงจะรู้
กูเคยมีแล้ว กูโดนคุมกำเนิดตั้งแต่ กูโดนกำเนิดตั้งแต่คราฟแล้วครับน้อง <laughs> อยู่ที่ไหนเนี่ย ไป
มึงแค่ยังไม่เคยสัมผัสของดี
เคยแล้ว มัน มันจะเจ๋งแจ๋ว ไป ไป เดินกับเพื่อน โอ้ย ตัวดำไปฝั่งนู้น เรามาฝั่งนี้ ภาพสวยนะเนี่ย สมัยเรา
สี่สหายล่าอายิน
จะ จะบอกว่าสมัยนั้นคืออันนี้ไง คือมัน เรา เรา มันตรงอันนี้พอดีอะที่ว่าเกมเริ่ม เริ่มภาพสวยแล้วอะ
อ่า
โอ้ย ลง ลงสิ ลงสิ
เอกดเอป่ะ
ใช่ หามุมอยู่ มันไม่ขึ้นให้กด
เดินตรงไปเลย
โอเค เอ้ยเอ้ย ได้ละ เนี่ย <laughs> แมวกูมึนหัวแล้ว ยังไงวะ เอ้ย นั่น ได้ละ ต้องเล็งด้วย
อืม ขึ้น
ขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย มันเดินไม่พอ ไปเร็วสิ
อ่า
โอ้ย ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ มันไปทางนู้น ทางนี้ก็ได้
ไปดิตามนี่เอเวนเจอร์ you know เอเวนเจอร์
ลงป่านะครับ
ผจญภัยเขาแห่งเพื่อน ให้กันช่องไปในลูกเกนักเจ๊กและพินก็เคียงข้างมันไม่เคยเว้นว่างผจญภัย
อุ้ย เรียก เรียกเพื่อน เรียกเพื่อน มุด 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 จะเอ๋ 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 จะเอ๋
ลอดช่องนะครับ
ครับ ว้าว
ว้าว เกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะ
มันเกี่ยวกับ อ่า เมื่อโลกนี้มัน กูสปอยนะ
ล่มสลาย
งั้นกูสปอยนะ อ่า
อ่า
ก็คือเมื่อ มนุษย์ได้ ทำลายโลกใช่ไหม คือ คือเหมือนทุกวันเนี้ย คือเขา มันจะเล่นกับการที่ว่ามนุษย์เนี่ยทำลายโลกใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเหลือแต่หุ่นยนต์ กับสิ่งมีชีวิตอื่นที่ ที่ทนได้แล้วแมวมันดันทนได้ไง มันก็เลยเหลือแต่แมว
อ่าฮะ
แล้วมนุษย์ได้สร้างโลก อ่า ใต้ ใต้ดินอ่ะ เหมือนเป็นบังเกอร์หลายๆบังเกอร์ ซึ่ง
อุ้ยอุ้ยไม่
เรากำลังจะได้เดินทางไปละ
ไม่ ไม่